กองทัพทหารพม่ามินอ่องหล่ายถล่มหนักในเมืองล่าเสี้ยว ในขณะที่กองกำลังโกก้าง MNDAA ขยายเวลาหยุดยิงเพิ่มอีก 12 วัน ฝ่ายต่อต้านยึดเมืองสำคัญด้านเหนือเมืองมัณฑะเลย์ได้อย่างสำเร็จ สวัสดีค่ะ ติดตามสถานการณ์การสู้รบทางตอนเหนือของรัฐฉานและทางมัณฑะเลย์รายละเอียดวันนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ กองทัพมินอ่องหล่ายใช้ระเบิดและเครื่องบินกองทัพอากาศโจมตีในเมืองล่าเสี้ยว หลังกองกำลังโกก้าง MNDAA ขยายการหยุดยิงเพิ่มอีก 12 วัน ตามคำสั่งของจีน ทางประเทศจีนได้สั่งให้ MNDAA ประกาศหยุดยิง ในเมืองล่าเสี้ยว กองทัพทหารพม่ายังคงทิ้งระเบิดทางอากาศและยังมีการสู้รบกันอย่างรุนแรง ประชาชนบอกกับสื่อสำนักข่าวว่าตั้งแต่เช้า 4:50 น.ของวันที่ 21 กรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมา ตามแหล่งข่าวเขายังระบุอีกว่าทั้งสองฝ่ายยิงปะทะกันอย่างหนักบริเวณในเมืองล่าเสี้ยว ระหว่างฝ่ายต่อต้านทหารและฝ่ายทหารมินอ่องหล่ายที่มีทั้งกองพันราบ 507 กองพันราบ 68 และ 41 สถานการณ์ตอนนี้ยังสู้รบกันอย่างดุเดือด ชาวบ้านบอกกับสื่อสำนักข่าวว่าเวลาประมาณ 6 โมงเช้าของวันเกิดเหตุ ทหารได้ทิ้งระเบิดผ่านทางอากาศหลายสิบนัด นอกจากนี้ในช่วงเวลาตี 5 โจมตีด้วยอาวุธหลายขนาด ตรงจุดบริเวณที่รุนแรงอยู่ใกล้กับบริเวณหมู่บ้านมานไอหมู่ที่ 9 ระหว่างกองกำลังฝ่ายตรงข้ามและฝ่ายทหารพม่ากองพันราบ 68 และ 41 ชาวบ้านบอกว่ากระสุนปืนตกมาในชุมชน โดยเหตุการณ์นี้ทำให้ชาวบ้านกังวลถึงความปลอดภัยไม่กล้าออกจากชุมชน ตามคำสั่งของประเทศจีน MNDAA ได้ประกาศหยุดยิงและมีผลตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคม และจะสิ้นสุดวันหยุดยิงวันที่ 31 โดยมีผลระยะเวลานานกว่า 12 วัน ดังนั้นเพื่อสนองคำร้องการหยุดยิงทันทีและการหยุดสงครามของประเทศจีน ฝ่ายกองกำลังโกก้าง MNDAA ได้สั่งให้กองทัพทหารพม่าตนปฏิบัติการป้องกันในพื้นที่ตนยึดครองอยู่ตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 31 กรกฎาคม หยุดการโจมตีจากฝ่ายของตน และจัดทำแผนป้องกันการโจมตีผ่านทางอากาศจากกองทัพมินอ่องหล่าย ดังนั้นช่วงเวลาการหยุดยิงตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 31 นี้ หลังจากการประกาศแล้วแม้ทหารพม่ายังโจมตีอยู่ฝ่ายกองกำลัง MNDAA ได้ระบุคำสั่งไว้ว่าสามารถตอบโต้และป้องกันได้ตามความจำเป็น อย่างไรก็ตามตามคำสั่งของประเทศจีนที่สั่งให้กองกำลัง MNDAA หยุดการยิงจำนวน 12 วันนั้นไม่ได้มีการประกาศหรือเหตุผลที่ออกมาอย่างชัดเจนเหมือนรอบที่แล้ว ซึ่งในประกาศชี้แจงว่าภายในระยะเวลา 4 วันเนื่องจากประเทศจีนนั้นมีงานครบรอบ 20 ปีของ คอมมิวนิสต์ประเทศจีน ซึ่งหลังจากครบ 4 วันแล้วมีการขยายเพิ่มไปอีก 12 วันจนถึง 31 กรกฎาคม ซึ่งตามคำสั่งไม่ได้ระบุวัตถุประสงค์ไว้ ตั้งแต่วันที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมาสถานการณ์ในเมืองล่าเสี้ยวทางตอนเหนือของรัฐฉานประเทศพม่านั้น ยังมีความตึงเครียด เนื่องจากยังคงมีเหตุปะทะกันอย่างต่อเนื่องระหว่างกองทัพทหารพม่าและกองกำลังโกก้าง MNDAA หลายพื้นที่ และยังมีการใช้อาวุธหนักโจมตีในเขตชุมชน ขณะที่ประชาชนต้องการเดินทางออกจากเมืองล่าเสี้ยวจำนวนมาก ต้องติดค้างอยู่ทางประตูทางออกเมือง นอกจากสถานการณ์ที่รุนแรงแล้ว ทหารมินอ่องหล่ายสั่งห้ามออกจากเมือง ถึงแม้กองกำลังโกก้างจะประกาศหยุดยิงกับกองทัพทหารพม่าสิ้นเดือนนี้ แต่การสู้รบยังคงดำเนินต่อไป อีกพื้นที่หนึ่งในจังหวัดมัณฑะเลย์อำเภอซินคู ฝ่ายกองกำลังต่อต้านทหาร MBF หรือกองกำลังเพื่อประชาชนมัณฑะเลย์ได้ประกาศว่าสามารถยึดครองเมืองซินกู ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของจังหวัดมัณฑะเลย์ได้ทั้งเมืองแล้ว นับเป็นเขตเมืองมัณฑะเลย์แห่งแรกทางฝ่ายต่อต้านสามารถยึดได้ หลังฝ่ายต่อต้านเข้าโจมตีทหารพม่าในพื้นที่เป็นเวลากว่า 20 วัน โดยทางกลุ่มได้ออกเผยแพร่ภาพอาวุธจำนวนมากที่ยึดได้จากกองทัพทหารพม่า รวมทั้งภาพทหารหลายสิบนาย ถูกกองทัพฝ่ายตรงข้ามนั้นจับกุมตัวได้อีกด้วย ฝ่าย PDF ยังยอมรับว่าเหตุครั้งนี้ทำให้สมาชิกของฝ่ายต่อต้านทหารสูญเสียสมาชิกไปหลายคนในขณะที่สู้รบกัน การเข้ามายึดครองฝ่ายต่อต้านทำให้กองทัพมินอ่องหล่ายตอบโต้โดยการใช้เครื่องบินโจมตีผ่านทางอากาศ และทำให้บ้านเรือนในพื้นที่ได้รับความเสียหายอย่างหนัก ขณะที่เมืองเส้นกูอยู่ห่างจากเมืองมัณฑะเลย์ประมาณ 91 กิโลเมตร ทั้งนี้กองทัพเพื่อประชาชนมัณฑะเลย์ได้เข้าร่วมปฏิบัติการ 1027 ร่วมกับกองกำลังสามพี่น้องอย่างกองกำลังปล่อง TNLA กองกำลังโกก้าง MNDAA และกองกำลังอารักัน AA โจมตีฐานทัพทหารพม่าหลายเมืองทางตอนเหนือของรัฐฉานอย่างเมืองจอกแม เมืองหนองเขียว เมืองมิดทางตอนเหนือ และยังมีเมืองกูดและเมืองมัตตยา และเมืองเส้นกูในเขตจังหวัดมัณฑะเลย์อีกด้วย นอกจากนี้กองทัพทหารพม่ายังได้ส่งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเป็นจำนวนมาก ลาดตระเวนอยู่บนท้องถนนในเมืองมัณฑะเลย์เป็นประจำ โดยชาวบ้านเปิดเผยว่า ตั้งแต่วันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมา ตามจุดต่างๆ ไม่ว่าตามริมแม่น้ำและอูต่อเรือทางตะวันตกของมัณฑะเลย์ก็มีการเสริมกองกำลังทหารเข้ามาประจำการเป็นจำนวนมาก และยังได้สั่งให้ชาวบ้านนั้นต้องแจ้งทางการหากพบเห็นเรือจากเมืองกุดเข้ามาถึง รวมทั้งยังสั่งห้ามคนเรือในมัณฑะเลย์นั้นขนส่งอาหารไปยังเมืองกุด หรือเมืองอื่นๆทางตอนเหนืออีกด้วย การคุมเข้มนี้เกิดขึ้นหลังจากที่กองทัพสามพี่น้องได้กลับมาปฏิบัติการ 1027 ทางตอนเหนืออีกครั้ง หลังจากนั้นลุกลามไปในพื้นที่อื่นและจังหวัดมัณฑะเลย์ เมืองมัณฑะเลย์ที่มีท่าเรือเทียบ 8 แห่งทอดยาวไปตามแม่น้ำยาวกว่า 16 กิโลเมตร ระหว่างเมืองอมรปุระและเมืองอ่องเมตาซาน ท่าเรือเหล่านี้ใช้เพื่อขนส่งทุกอย่างตั้งแต่อาหารพื้นฐานไปจนถึงเสื้อผ้าและเครื่องสำอาง โดยมีการขนส่งไปจนถึงเมืองย่างกุ้ง และเมืองมวงยวา และเมืองชวยโป เมืองตะเปขิน เมืองชวยกู เมืองกะตา เมืองตินยาน และเมืองปะหมอ รวมไปถึงเมืองมิจินา และยังเป็นศูนย์กลางการค้าอื่นๆอีกด้วย สถานการณ์สู้รบในหลายจุดยังเป็นเขตที่มีการสู้รบกันหลายจุด ทางสื่อสำนักข่าวคิดติดมีเดียสรุปรายงานเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมา ในเขตพื้นที่จังหวัดมัณฑะเลย์ อำเภอสิ้นกู ทหารพม่าถูกจับกุมมากถึง 113 คน ส่วนอำเภอสกายได้แบ่งเป็น 3 อำเภอหลักๆด้วยกันค่ะ อำเภอแรก อำเภอมินบู ทหารพม่าถูกยิงเสียชีวิตไป 5 ราย และอำเภอมินกินถูกยิงเสียชีวิตไป 2 ราย ส่วนอำเภอที่ 3 อำเภอชองอู ถูกยิงเสียชีวิตอีก 2 ราย และยังมีเหตุปะทะยิงกันในรัฐชิน อำเภอฮาคา ทหารพม่าถูกยิงเสียชีวิตไปอีก 2 ราย ส่วนในเมืองมะกวยแบ่งเป็น 2 อำเภอ อำเภอแรก อำเภอไม ทหารถูกยิงเสียชีวิตไป 2 ราย ส่วนอำเภอเซกพิว ทหารพม่าถูกยิงเสียชีวิตอีก 2 ราย รวมทั้งหมดที่มีทั้งถูกจับกุมและถูกยิงเสียชีวิตรวมทั้งหมดจำนวน 130 ราย ส่วนฝ่าย PDF ไม่ได้มีรายงานจำนวนผู้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บสาหัสตามรายงานของสื่อสำนักข่าวท้องถิ่นค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมติดตามข่าวในพม่าผ่านทางช่องได้ทุกวัน สำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
အနာလေးပဲဟော အေးအေးမန်စုမန်စုဖက်ဟောမန်စုနားလေးပါ
ချရပြီချရပြီဒီမှာခရပိုင်းနဲ့10ရက်နဲ့ဟာမီလောင်နေ
What the fuck ကြားကုန်ပြီကြားကုန်ပြီရအောင်ရေးမျိုးလေးတွေကြားကုန်ပြီရလုံးကြအောင်
တူးလာမီးရဲပါလောင်လာပြီလို့မီးရဲပါလောင်လာပြီသေနတ်သံတွေလည်းကြားလာပြီ
ဟဲ့သေနတ်တွေတော့ပြည့်နေဟာ What the fuck ရောမဲမောင်လို့ဟေးမဲမောင်လို့
မီးတဲ့
မီးလာလောင်သွားပြီ။ မီးလောင်နေပြီ။
မီးလောင်သွားပြီလို့ ဂျာကြီးဖုန်းဆက်လိုက်မှ အပေါ်လာကြည့်ခိုင်းလိုက်။
The fuck? What the fuck?